พระพุทธองค์ท่าน ก็เคยตรัสไว้บอกว่า บัวนั้นมันมีสี่เหล่า เหล่าที่ดีที่สุดก็คือบัวที่มันพ้นน้ำ พอมันพ้นน้ำขึ้นมามันก็รอแต่แสงอาทิตย์ พอแสงอาทิตย์โผล่ขึ้นมา บัวนั้นก็พร้อมที่จะ เปล่ง บานออกมา หรือประเภทที่สองต่ำลงมาก็คือบัวที่ปริ่มน้ำอยู่ ก็รอวันที่จะ คอยเติบโตและโผล่เหนือน้ำขึ้นมา แล้วก็คอยรอเมื่อโผล่เหนือน้ำขึ้นมาก็รอแต่แสงอาทิตย์ นั้นสอดส่องลงมา แล้วก็พร้อมที่จะบานได้ ประเภท อีกประเภทหนึ่งที่ต่ำลงมา คือบัวใต้น้ำ บัวใต้น้ำนี้จะต้องรอเวลาอีกนาน แต่ก็จะค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะโผล่เหนือน้ำและรับแสงอาทิตย์นั้น แล้วก็เบ่งบาน บัวประเภทสุดท้ายคือเหล่าสุดท้ายคือบัวที่อยู่ใต้ตม บัวประเภทนี้ ก็จะหาโอกาสยาก หรืออาจจะมีโอกาสในการที่จะเจริญเติบโต ขึ้นมาอยู่ แต่ก็จะมีโอกาสยาก เพราะเมื่อมันอยู่ใต้ตมหรือใต้น้ำลึกลงไป มันอาจจะเป็น โอกาสจะเป็นอาหารของพวกปลา พวกสัตว์ที่อยู่ในน้ำนั้นมาก ที่จะคอยมากัดมากินบัวใต้ตมนั้น เพราะบัวใต้ตมนั้นจะเป็นอาหารอันโอชะให้แก่พวก ปลา หรือพวกสัตว์น้ำเหล่านั้น มันจึงมีโอกาสที่จะโผล่เติบโตขึ้นมาเหนือน้ำนั้นยาก พระองค์ท่านตรัสไว้อย่างนี้ก็มาเปรียบเทียบบอกว่า บุคคล ก็มีสี่เหล่าสี่จำพวก อย่างเช่นบัวใต้บัว เหล่าบัวนี้เหมือนกัน บุคคลที่เป็นบัวพ้นน้ำ ที่พร้อมที่จะ รับแสงอาทิตย์และเบ่งบานได้ก็เปรียบเสมือนบุคคลที่ พูดง่ายสอนง่ายหรือฟัง หรือปฏิบัติ แป๊บเดียวก็ย่อมมีความรู้ความเห็นความเข้าใจ แจ้งจริงโดยเร็ว แต่ถ้าเป็นบุคคล อีกจำพวกหนึ่งที่ต่ำลงมาจาก บุคคลที่เป็นบัวพ้นน้ำก็คือบัวปริ่มน้ำ บุคคลประเภทนี้คือเมื่อได้ยินได้ฟังธรรม หรือได้ยินได้ฟังสิ่งใด ความรู้ความเห็นความเข้าใจอาจจะยัง ช้าไม่แจ่มชัด แต่เมื่อได้ฟังอีกครั้ง เขาอาจ ก็จะรู้ เห็นและเข้าใจในทันทีขึ้นมาได้ คืออาศัยระยะเวลาในการฟัง หรือแม้แต่การปฏิบัติก็เหมือนกัน อาจจะปฏิบัติปุ๊บให้รู้เห็นแจ้งจริงอย่างบุคคลประเภทแรกคือบัวเหนือน้ำก็เป็นไปไม่ได้ เขาต้องอาศัยการอบรมอยู่บ้างสักนิด คือการปฏิบัติภาวนาอบรมจิตใจอยู่บ้างสักนิด หรือได้ยินได้ฟังอยู่บ้าง ซ้ำแล้วอีกสักหน่อย เขาก็จะพร้อมที่จะมีความรู้ความเห็นความเข้าใจ อันแจ่มแจ้งขึ้นมาได้นั่นเอง และต่ำลงมาคือบุคคลเหล่าที่สามประเภทที่สามจำพวกที่สามนี้ ก็คือพวกบัวปริ่มน้ำ พวกนี้ แม้จะได้รับการได้ยินได้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นธรรมะหรือเรื่องใดๆ เขาจะต้องจำเป็นต้องได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยแล้วบ่อยครั้งซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก คือต้องฟังมากๆจึงจะรู้จะเห็นจะเข้าใจ จนเข้าใจแจ่มแจ้งได้ หรือการปฏิบัติภาวนาของเขา เขาก็ต้องปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกปฏิบัติอย่างมาก เขาจึงจะเกิดภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจจนถึงความเข้าใจแจ้งขึ้นมาได้นั่นเอง คือต้องอาศัยระยะเวลาในการฟังอาศัยระยะเวลาในการปฏิบัติคือปฏิบัติให้มากฟังให้มาก ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีกอยู่นั่น พวกนี้ก็เราจะมีโอกาสในการรู้เห็นและเข้าใจจนถึงเข้าใจแจ้งจริงนั้นได้อยู่ คือแต่ต้องอาศัยระยะเวลา แต่บุคคลประเภทที่อยู่ หรือจำพวกที่อยู่ใต้ตมเหมือนบัวใต้ตมนี้ พวกนี้เมื่อได้ยินได้ฟัง เขาจะไม่สนใจสิ่งใด โอกาสที่จะมาสนใจ เช่นได้ฟังธรรมโอกาสที่จะมาสนใจในการฟังธรรม โอกาสที่จะสนใจในธรรมก็แทบจะไม่มีเลยหรือไม่มีเลย หรือแม้แต่จะฟังในสิ่งใดๆเรื่องใดๆก็แล้วแต่พวกนี้เขาจะไม่ค่อยที่จะใส่ใจหรือสนใจในการที่จะฟัง อย่าไปถามถึงเรื่องการปฏิบัติภาวนาเลย แม้แต่การฟังเขาก็ยังไม่อยากฟัง จิตของเขา นั้นพร้อมที่จะเป็นอาหารให้แก่กิเลส มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ละบุคคลนั้น จะมีภูมิความรู้ภูมิความเห็น มีภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจ นั้นที่แตกต่างกันออกไป มากน้อยสูงต่ำต่างกัน เร็วหรือช้าต่างกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ บารมี มันขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนั้น จะมีภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจ จะเร็วจะช้าจะมากจะน้อยจะสูงจะต่ำ มันก็ขึ้นกับ กำลังบารมีที่สร้างสั่งสมมามากหรือน้อยต่างกันอย่างเท่านั้น แค่นั้น ถ้าบุคคลที่สร้างสั่งสมบารมีสร้างกำลังของบารมีมากน้อยแตกต่างกันนั้น มันก็จะส่งผลให้เกิดสติคือกำลังของสติและกำลังของปัญญามากน้อยต่างกัน มันก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เมื่อแต่ละบุคคลสร้างกำลังบารมี มามากน้อยแตกต่างกัน กำลังของสติและกำลังของปัญญา มันก็มากน้อยแตกต่างกันไปตาม ทีนี้ภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจจึงสูงต่ำมากน้อย เร็วหรือช้า นั้นก็เริ่มย่อมแตกต่างกันไปตามกำลังของบารมีนั้นๆกำลังของสติและกำลังของปัญญานั้นๆทั้งนั้นเลย ดังนั้นแล้ว ถ้าเราอยากให้บุคคลแต่ละบุคคลนั้น มีภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจนั้นให้เหมือนกันเท่ากันนั้นก็มันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ แม้กระทั่งเราชาวพุทธ ทั้งหลายเหล่านี้ จะให้มีภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจนั้นเสมอเหมือนกัน สูง ต่ำเท่าๆกัน เร็วหรือช้าเท่าๆกันมันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะกำลังของจิตแต่ละบุคคล มันก็ย่อมเป็นไปตามกำลังบารมีที่เขาสร้างสั่งสมมา นั่นแหละหมายถึงว่ากำลังสติและกำลังปัญญาของเขาก็ย่อมเกิดขึ้นตามกำลังบารมีของเขาที่สร้างสั่งสมมากันทั้งนั้น มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ ให้ภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจของคนเราชาวพุทธ มันก็เลยมีภูมิความรู้ความเห็นนั้น ความเข้าใจนั้นแตกต่างกัน ตั้งแต่ภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้น ไปสู่ท่ามกลางและบั้นปลาย หรือจะเร็วและช้าก็แตกต่างกันไป นั่นมันก็เป็นไปตามกำลังบารมีอย่างนี้ ดังนั้นแล้วจะให้แต่ละบุคคลนั้นรู้เห็นและเข้าใจ ให้เหมือนเหมือนกัน นั้นก็เป็นไปไม่ได้ อย่างเราชาวพุทธทั้งผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาหรือผู้ที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ จะมาให้เข้าใจในภูมิธรรมคือภูมิจิตภูมิธรรมนั้นเลย เท่าๆกันนั้นเลยมันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ ดังที่เราจะเห็น คนเราชาวพุทธนี้ จะมีภูมิความรู้ความเข้าใจ จะมีภูมิความรู้ความเห็นความเข้าใจนั้น มันไม่เหมือนกัน มากน้อยไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน แต่เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้ เพราะเขาก็ย่อมเป็นไปตาม กำลังของเขา คือกำลังบารมีของเขาทั้งนั้นเลย มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ แต่ทีนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละบุคคลนั้น เขาจะตระหนักในการสร้างบารมีของเขาไหมแค่นั้นเอง แต่ถ้าบุคคล ที่เป็นบัวเหนือน้ำหรือเป็นบัวปริ่มน้ำ หรือผู้ที่ตระหนักในภัยแห่งวัฏสงสารนี้ ผู้ที่ตระหนักในวัฏสงสารที่มาเกิดนี้ว่ามันมีแต่โทษแต่ภัย เขาก็จะรีบเร่งสร้างบารมีของเขา เพื่อให้หนีพ้นออกจากวัฏสงสารนี้ให้ได้ เพื่อความปลอดภัยในวัฏสงสารของเขา แม้การจะยังมามีเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้น เขาก็จะปลอดภัย ไม่ตกไปสู่อบายภูมินั้นได้อันนี้คือเราผู้ที่ตระหนัก ที่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร ดังนั้นแล้วพวกเราชาวพุทธทั้งหลาย ถ้าหากยังตระหนักอยู่ ถ้ายังเห็นโทษเห็นภัยในการมาเวียนว่ายตายเกิด เมื่อมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วเกิดแต่ความทุกข์ความเศร้า พบแต่ความทุกข์ความเศร้าความโศก พบแต่ความพลัดพรากอยู่ร่ำไปอย่างนี้ เราเห็นโทษเห็นภัยอย่างนี้เราก็จะมารีบเร่งสร้างบารมีของเรา ให้มันมีกำลังบารมีที่จะส่งไปให้เกิดกำลังสติและกำลังปัญญานั้น ที่จะเข้าไปรู้แจ้งเห็นจริง ในสัจธรรมตามความเป็นจริง เพื่อที่จะสลัด ออกจากวัฏสงสารนี้ให้ได้ เราก็จะรีบเร่งสร้างบารมีกัน ก็ขอให้เราชาวพุทธทั้งหลายจงตระหนักในใจ เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร แล้วรีบเร่งสร้างบารมี สร้างความเพียร อย่างยิ่งคือการปฏิบัติภาวนา เพื่อชำระกิเลสในจิตใจของตนให้พ้นออกไปจากวัฏสงสารนี้ให้ได้เสีย อย่างนี้ ดีกว่าที่เราจะมาจมปักอยู่ในวัฏสงสาร คอยเป็นเหยื่อให้กิเลสมันกิน มันกัดมันกินอยู่นี่ เอาล่ะ ก็ขอให้ คนเราชาวพุทธทั้งหลาย จง มีจิตใจที่ตระหนักเห็นโทษเห็นภัย รีบเร่งสร้างบารมีเดินตามรอยพระบาทของพระพุทธองค์หนีให้พ้นออกจากวัฏสงสารนี้ออกไปโดยเร็วพลันกัน ทุกท่านทุกคน เทอญ